สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่คลื่นกระทบฝั่ง วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวคดีดังที่เคยเกิดขึ้น ให้ทุกคนได้ฟังกันใหม่นะครับ Steven Davis อายุ 32 ปี เขาเป็นคนที่คุยสนุก ขยันทำงาน ขี้เล่นแถมเป็นกันเองกับทุกคนที่เขาคุยด้วย เขาไม่เคยถือตัวหรือดูถูกใครแม้แต่น้อย เขามีน้องสาว2คนที่เติบโตมาด้วยกันและสนิทกันมากๆ สตีเวนและครอบครัวอาศัยอยู่ที่นอตติงแฮมประเทศอังกฤษแต่เรื่องที่น่าเศร้าสุดๆก็คือพ่อของสตีเวนได้ลาจากโลกใบนี้ไปก่อนวัยอันควร จึงทำให้สตีเวนโตขึ้น มีวิสัยทัศน์ที่กว้างมากขึ้นในวัยเพียง 14 ปีเท่านั้น มันทำให้เขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในหน้าที่มากขึ้น นอกจากนี้มันยังทำให้เขากับแม่มาร์กาเร็ต เดวิสสนิทกันมากขึ้นกว่าเดิม และหลังจากที่พ่อของสตีเวนเสียไปได้หลายปี แม่ของเขาก็ได้พบกับรักครั้งใหม่ที่มีชื่อว่าอลัน เดวิส แน่นอนว่าด้วยความที่สตีเวนมีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นโดยเข้าใจถึงความเปลี่ยนแปลงว่าชีวิตมันต้องเดินต่อไปข้างหน้า เขาไม่เคยเครียดหรือมีอคติอะไรกับพ่อเลี้ยงคนนี้เลย แถมยังสนิทสนมกันอีกด้วย สตีเวนรู้แล้วว่าตอนนี้แม่ของเขามีคนดูแลแล้ว เวลาเขาจะตัดสินใจทำอะไร เขาจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงแม่ของเขามากเท่าไหร่ อย่างเช่นในตอนที่เขาอายุได้ 20 ปี เขาเริ่มทำงานเกี่ยวกับไอทีให้กับบริษัทแห่งหนึ่ง เขารักงานนี้มากๆ เท่านั้นยังไม่พอ มันเป็นเหมือนโชคชะตาของสตีเวนที่บริษัทนี้มีสาขาที่ฮ่องกงด้วยทางบริษัทเห็นถึงความสามารถของเขา และได้ให้เขาไปทำหน้าที่ต่อที่ฮ่องกงครับ เขาได้มีการปรึกษาเรื่องนี้กับแม่และพ่อเลี้ยงดูว่าจะเอาอย่างไรดี ซึ่งทั้งสองคนสนับสนุนให้เขาเดินตามความฝันที่อยากใช้ชีวิตในต่างประเทศ ด้วยอายุที่ยังน้อย มันมีอะไรอีกหลายๆ อย่างที่ทำให้เขาได้เรียนรู้การใช้ชีวิต นอกจากนี้สตีเวนยังเป็นคนที่ฉลาด เอาตัวรอดได้อยู่แล้ว แม่และพ่อเลี้ยงเองจึงไม่ได้เป็นกังวลมากนัก สตีเวนเป็นคนที่หลงใหลในวัฒนธรรมต่างชาติ เขาชอบประเทศแถบเอเชียเป็นอย่างมากมันถือเป็นโอกาสที่ดีที่เขาจะได้ไปเที่ยวในระหว่างที่ทำงานอยู่ที่ฮ่องกง เมื่อเขาอายุได้ราวๆ 21 ปี เขาได้เริ่มทำงานที่ฮ่องกงตามปกติ ทุกอย่างราบรื่นไปด้วยดีครับ ช่วงที่มีพักเบรก holiday ส่วนใหญ่เขาจะใช้ชีวิตไปกับการเดินทางทั่วเอเชียหลายต่อหลายที่ แต่มันจะมีอยู่ที่ที่หนึ่งที่เขาหลงใหลและชอบไปบ่อยก็คือมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ครับ เขาชอบบรรยากาศที่เมืองนี้เป็นอย่างมาก ที่ตั้งอยู่บนชายฝั่งตะวันออกของอ่าวมะนิลา บนเกาะลูซอนซึ่งเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดและตั้งอยู่ทางเหนือสุดของฟิลิปปินส์ เป็นเมืองที่มีความหลากหลายทางเชื้อชาติ เป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจ วัฒนธรรม และการศึกษา พอเขาเริ่มเจอสถานที่ที่ถูกใจอย่างมะนิลาแล้ว เขามักจะมาที่นี่อยู่ทุกๆปี และชอบใช้เวลาพักผ่อนไปกับการเดินเที่ยว เข้าผับเข้าบาร์ จนได้ไปเจอกับเพื่อนเที่ยวด้วยกันที่มาจากประเทศอังกฤษ พวกเขาคุยกันถูกคอและได้คบหาเป็นเพื่อนกันเรื่อยมา นอกจากนี้ตอนที่ Steven ในวัย 27 ปีได้ไปเที่ยวบาร์เขาได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งไม่รู้เพราะเหตุใดทำไมเขาถึงถูกดึงดูดให้เข้าไปหาผู้หญิงคนนี้ โดยเธอมีชื่อว่าเอเวลิน โบโฮ อายุ 17 ปีทำงานเป็นนักเต้นหรือแดนเซอร์ให้กับบาร์แห่งหนึ่ง ซึ่งมันเป็นเสมือนความฝันของเธอที่อยากทำงานในบาร์เพื่อรออะไรบางอย่าง ตอนนั้นสตีเวนรู้สึกเหมือนได้เจอเนื้อคู่ เขาเห็นว่าเธอดูเป็นคนที่มีเสน่ห์ น่ามอง และน่ารัก เอเวลินตั้งแต่เด็กเป็นคนที่เรียบร้อย พูดง่าย เชื่อฟังผู้ใหญ่เสมอ เธอมาจากครอบครัวที่ยากจน แต่ก็พออยู่ได้ พ่อแม่ของเธอมีอาชีพเป็นชาวประมง ชีวิตของพวกเขาถือได้ว่าหาเช้ากินค่ำแต่อยู่ด้วยความเข้าใจซึ่งกันและกัน และช่วยเหลือกันให้ได้มากที่สุด สิ่งที่ทำให้แม่ของเธอภูมิใจในลูกสาวคนนี้ก็คือ ไม่มีใครบอกให้เธอทำนั่นทำนี่ แต่เธอกตัญญูมากๆ ในวันที่พ่อแม่ไม่สบาย เธอมักจะซักเสื้อผ้าให้ทำความสะอาดบ้าน เก็บข้าวของเครื่องใช้ให้เป็นระเบียบนำของบางอย่างไปขายเพื่อให้ได้มีเงินมาช่วยเหลือครอบครัว เธอเป็นเด็กที่ช่างพูด และเป็นเด็กที่รู้จักทำมาหากิน ครอบครัวของเธอทั้งหมดอาศัยอยู่ที่เกาะเล็กๆเกาะหนึ่ง ซึ่งถ้าจะออกจากเกาะนี้ได้ต้องใช้เรือข้ามฟากไปอีกที่หนึ่งครับ พอป้าของเธอถามว่าโตขึ้นมาเธออยากเป็นอะไร คนเรามักจะมีคำตอบอยู่ในใจอยู่หลายอย่าง แต่สำหรับเอเวลิน ความฝันของเธอเมื่อเธอโตขึ้น เธออยากทำงานอยู่ในบาร์และรอให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาในชีวิต เพื่อขอเธอแต่งงาน เธอหวังว่าคนที่จะมาขอเธอแต่งงานเป็นคนที่ร่ำรวย และอีกอย่างหนึ่งก็คือ เธออยากให้ชีวิตครอบครัวของเธอดีขึ้น เธอจึงพร้อมแล้วสำหรับการออกตามล่าความฝันในวัยเพียง 13 ปี เธอเดินทางออกจากเกาะที่อาศัยอยู่ ไปยังเมืองหลวงที่มีผู้คนมากมาย โดยใช้เวลาทั้งหมดในการเดินทางอยู่ที่ราวๆ2วันกว่าๆครับ เธอต้องเผชิญหน้ากับการใช้ชีวิตอย่างจริงๆจังๆแล้ว แม้ว่าพ่อและแม่ของเธอจะห้ามเธอไม่ให้ไปก็ตาม แต่ด้วยความที่เธออยากช่วยแบ่งเบาภาระของพ่อแม่ เธอจึงตัดสินใจเดินทางไป ซึ่งแน่นอนงานมันหายาก แต่เธอรู้จักกับญาติห่างๆที่ทำงานแนวนี้อยู่ และได้แนะนำให้เธอไปทำงานที่บาร์แห่งหนึ่ง เธอเองไม่ได้ปฏิเสธแต่อย่างใด เธอมีความพร้อมที่จะทำงานแบบนี้มาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เธอทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟทั่วไปเป็นอันดับแรก เนื่องจากอายุของเธอยังไม่เยอะมากนัก แต่พอเธอเริ่มอายุเข้า 17-18 เธอได้พัฒนาตัวเองไปเป็นแดนเซอร์ให้กับบาร์แห่งนี้แหละครับ จนได้พบกับสตีเวนตามลำดับ วกกลับมาที่สตีเวนช่วงนั้นก็ไม่ได้มีอะไรครับ ในปีเดียวกันเขาได้กลับไปที่ฟิลิปปินส์อีกครั้ง และบาร์ที่เขาเดินเข้าไปดื่มก็คือบาร์ที่มีเอเวลินทำงานอยู่นั่นเอง พอทั้งสองคนได้ทำความรู้จักกัน สตีเวนรู้ได้ทันทีเลยว่าเขาคงปล่อยให้เอเวลินทำงานแบบนี้ต่อไปอีกไม่ไหว เขาอยากจะช่วยเธอให้มีชีวิตที่ดีมากขึ้นกว่านี้ จนสุดท้ายทั้งสองคนได้ตกลงคบหากันครับ เอเวลินมีความฝันที่อยากแต่งงานกับชาวต่างชาติที่มีฐานะร่ำรวยโดยไม่สนเรื่องอายุ แต่กลับกลายเป็นว่าเธอตัดเรื่องพวกนั้นออกไปหมด เพราะเธอเองก็ชอบสตีเวนอยู่เหมือนกัน และอยากสร้างชีวิตใหม่ที่มีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบด้วยกัน ตามแหล่งข้อมูลอีกที่ได้เขียนตรงกันข้ามว่าเอเวลินตอนนั้นสนใจเพียงแค่ว่า ใครก็ได้ที่สามารถช่วยให้เธอออกจากพื้นที่ตรงนี้ได้ เธอก็พร้อมที่จะออกไปใช้ชีวิตด้วยอยู่แล้ว และเธอก็เป็นอีกหนึ่งในคนที่โชคดีมากๆเลยครับที่ได้พบกับ Steven ในตอนนั้น ที่หน้าตาดีแถมอายุก็ไม่เยอะ พอสตีเวนได้กลับไปที่ฮ่องกงเขาจึงตัดสินใจลาออกจากงานและไปก่อตั้งบริษัทคอมพิวเตอร์เองที่ฟิลิปปินส์เหมือนเคยครับเขาได้มีการปรึกษาหารือกับแม่และพ่อเลี้ยงว่าจะเอาอย่างไรดี และเขาก็ได้เล่าถึงเรื่องราวที่พบกับผู้หญิงคนหนึ่งและอยากใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับผู้หญิงคนนี้ สตีเวนบอกว่าเธอเป็นคนที่เก่ง ขยันทำงานดูแลเอาใจใส่เขาได้ดีมาก ระหว่างที่มีการติดต่อหากันน้ำเสียงของสตีเวนดูมีความสุขจริงๆ สิ่งที่แม่คนหนึ่งจะทำได้ก็คือ อะไรที่ลูกมีความสุข แม่ก็ยินดีกับลูก นอกจากนี้แม่ยังอาสาช่วยสนับสนุนทุนเพื่อให้สตีเวนสามารถเปิดบริษัทได้ ซึ่งแม่ของเขาเองก็เป็นเหมือนเจ้าของบริษัทนี้ไปอีกคนหนึ่งด้วย เพราะเงินก้อนใหญ่ที่ลงทุนไปส่วนมากจะเป็นของเธอ หลังจากที่สตีเวนได้ลาออกแล้วเขาได้เดินทางไปที่มะนิลาทันที เพื่อทำภารกิจต่างๆให้เรียบร้อย จนสุดท้ายเขาได้เช่าบ้านหลังหนึ่งไว้ทำงาน และซื้อบ้านเพื่ออยู่กับเอเวลินอีกที่หนึ่งครับ รายได้ในการเป็นเจ้าของบริษัทเขาได้ราวๆ 70,000 กว่าปอนด์ต่อปี ซึ่งมันเยอะอยู่พอสมควรในสมัยนั้นสำหรับการใช้ชีวิตคู่ แถมสตีเวนได้ให้เงินเอเวลินใช้เฉยๆต่อเดือนคือ 1,000 ปอนด์อีกด้วยครับ พอเวลาผ่านไปธุรกิจของเขาเติบโตขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับมีพนักงานอยู่ 4-5 คน นอกจากนี้สมาชิกในบริษัทอีกคนหนึ่งไม่ใช่ใครที่ไหนครับ เป็นเพื่อนที่เจอกันที่บาร์ เพราะหลังจากที่มีการพูดคุยกันว่าเขาจะกลับไปที่ฟิลิปปินส์เพื่อทำธุรกิจเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ เพื่อนคนนี้ที่เจอกันที่บาร์เห็นว่าตัวเขาเองก็มีความรู้ด้านนี้เหมือนกัน จึงตัดสินใจมาร่วมงานกับสตีเวนภายหลังครับ เพื่อนคนนี้มีชื่อว่าไมค์ ดัน เป็นคนอังกฤษเช่นเดียวกัน ต่อมาชีวิตของพวกเขาได้เดินต่อไปเรื่อยๆ ไม่ได้มีปัญหาอะไร ทุกคนมีความสุข หลังจากที่สตีเวนได้แนะนำให้เอเวลินได้รู้จักกับแม่และพ่อเลี้ยงแล้วนั้น ทั้งแม่และพ่อเลี้ยงเองต่างดีใจที่เห็นลูกชายได้เติบโตไปอีกขั้น แม่ชอบเอเวลินเพราะเธอเป็นคนที่น่ารัก นิสัยดี ทำกับข้าวเก่ง เหมาะแล้วที่จะเป็นภรรยาที่ดีต่อไปในอนาคต ซึ่งความคิดนี้เป็นความคิดแรกที่ขึ้นมาในหัว หลังจากที่สตีเวนได้เล่าเรื่องราวต่างๆของเอเวลินให้ฟัง แม่ของสตีเวนคิดว่าพวกเขาเจอกันที่ผับตามปกติเหมือนที่อังกฤษทั่วไป แต่ที่ไหนได้สตีเวนกลับไปรักกับสาวโสเพณี ซึ่งตอนแรกแม่ของเขาค่อนข้างผิดหวังอยู่พอสมควร แต่จะทำอย่างไรได้ในเมื่อลูกของเขาได้ตัดสินใจแบบนั้นไปแล้ว แม่และพ่อเลี้ยงก็ได้แต่ยอมรับกับสิ่งที่ลูกชายเลือก และพยายามไม่คิดมาก สตีเวนได้ให้เหตุผลกับแม่ของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเขาสามารถช่วยชีวิตคนคนหนึ่งให้ออกมาจากสิ่งเลวร้ายได้ เขาก็สมควรทำไม่ใช่หรอ เขากำลังช่วยชีวิตคนอยู่นะ แม่ของเขาตอนนั้นได้แต่พยายามทำความเข้าใจทุกอย่างที่เกิดขึ้นครับ สตีเวนและเอเวลินหลังจากที่ได้ศึกษาดูใจกันมาสักพัก พวกเขาได้ตัดสินใจแต่งงานกันในปี 1997 จนสุดท้ายมีลูกด้วยกัน2คน คนหนึ่งชื่อเจสสิก้าเป็นลูกสาวคนโต และอีก2ปีต่อมาก็มีลูกคนที่2ชื่อโจชัวเป็นเด็กผู้ชาย เรื่องราวหลายๆอย่างทำให้แม่และพ่อเลี้ยงเริ่มเป็นกังวลอย่างมากซึ่งหลังจากที่เอเวลินได้ให้กำเนิดลูก2คนไปแล้วเธอเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนในตอนที่ไปเยี่ยมพวกเขาแม่เห็นว่าเอเวลินเริ่มเป็นคนที่ขี้เกียจมากขึ้นห้องก็รกไม่มีการจัดระเบียบห้องให้ดูสะอาดจนสตีเวนตอนนั้นได้จ้างให้แม่บ้านมาทำความสะอาดทุกๆอาทิตย์คนเป็นแม่ต่างอดคิดไม่ได้ว่าถ้ายังขี้เกียจอยู่แบบนี้ชีวิตในอนาคตจะเป็นอย่างไรต่อไปแถมสตีเวนยังให้ท้ายเธออีกว่าเอเวลินไม่จำเป็นต้องทำงานบ้านหรอกเพราะเธอคือเจ้าหญิงของเขาเขาสามารถจัดการเองได้เอเวลินเริ่มทำตัวเปลี่ยนไปจากเดิมมากขึ้นเรื่อยๆเธอดูหยิ่งยโสเวลากลับไปบ้านมักจะพูดคุยแต่เรื่องเงินเงินทองทองอวดโอ้ว่าเธอมีเงินเยอะเธอเริ่มดูถูกญาติๆของเธอว่าเป็นคนจนเธอทำให้ชีวิตพ่อแม่ของเธอดีขึ้นก็จริงไม่ว่าจะเป็นการส่งเงินให้ใช้ในจำนวนที่เยอะๆในแต่ละเดือนซึ่งเงินที่ส่งให้พ่อแม่ของเธอก็ไม่ใช่เงินของเธอเลยนะครับมันเป็นเงินของสตีเวนซะส่วนใหญ่สตีเวนได้ซื้อเรืออย่างดีหนึ่งลำให้พ่อแม่เธอได้ใช้เวลาออกไปทำมาหากินแถมยังซื้อบ้านใหม่ให้กับพ่อแม่ของเธออีกด้วยครับแต่ทว่านิสัยของเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแม่และพ่อเลี้ยงมักจะไปเยี่ยมหาลูกชายอยู่บ่อยครั้งในแต่ละปีทุกครั้งที่ไปพ่อเลี้ยงมักจะชอบถ่ายวิดีโอเก็บไว้เสมอเพื่อเก็บไว้ดูยามที่คิดถึงแม่และพ่อเลี้ยงเองหลังจากที่ไปเยี่ยมลูกชายในครั้งนี้พวกเขารู้สึกได้ถึงความเหินห่างของเอเวลินเหมือนเธอไม่ค่อยให้อยากอยู่ด้วยสักเท่าไหร่เธอจะมีอาการเหมือนคนปกปิดอะไรบางอย่างซึ่งพวกเขาไม่ค่อยแน่ใจมากนักแต่พวกเขาสังเกตเห็นหลายครั้งแล้วว่าเธอนั้นได้เหมือนมีการติดต่อกับใครสักคนเดินออกไปคุยโทรศัพท์ไกลๆอย่างที่เห็นในคลิปนี้เลยครับเธอพูดด้วยน้ำเสียงหวานหัวเราะไปตามภาษาแม่และพ่อเลี้ยงต่างรู้ดีว่าเธอไม่น่าจะมีเพื่อนที่สนิทด้วยเพราะชีวิตของเธอตั้งแต่อายุ 17 ก็ใช้ชีวิตอยู่กับสตีเวนเรื่อยมาอย่างไรก็ตามสตีเวนด้วยความที่เขาเป็นเจ้าของบริษัทต้องมีการเดินทางอยู่เรื่อยๆมันจึงทำให้แม่และพ่อเลี้ยงสงสัยว่าหรือเอเวลินจะนอกใจสตีเวนหรือเปล่าแต่พวกเขาไม่ได้พูดอะไรให้กับสตีเวนฟังแต่อย่างใดนะครับจำกันได้ใช่ไหมครับที่สตีเวนได้จ้างแม่บ้านมาให้ช่วยดูแลบ้านและคนที่ถูกจ้างมาก็คือพี่สาวของเอเวลินนั่นเองครับความลับที่แม่และพ่อเลี้ยงสงสัยมาโดยตลอดได้ถูกเปิดเผยโดยพี่สาวของเธอโดยพี่สาวของเธอบอกกับแม่และพ่อเลี้ยงว่าเอเวลินยอมรับกับเธอโดยตรงว่าเอเวลินนอกใจไปมีคนอื่นจริงพี่สาวเล่าต่อว่าเอเวลินกล่าวถึงปัญหาที่ทั้งสองเผชิญอยู่มันไม่ได้ดีอย่างที่ทุกคนคิดส่วนมือที่3ก็คืออาโน อาโดเรเป็นชาวฟิลิปปินส์ครับอาโนเป็นยามรักษาความปลอดภัยให้กับหมู่บ้านที่เอเวลินกับสตีเวนอาศัยอยู่พวกเขารู้จักกันและได้สานความสัมพันธ์แบบลับๆมาโดยตลอดซึ่งตอนนั้นพี่สาวของเอเวลินแม่และพ่อเลี้ยงของสตีเวนต่างเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับต่อไปเพื่อรอดูสถานการณ์ต่างๆต่อมาสตีเวนเริ่มระแคะระคายและสงสัยในตัวเอเวลินเหมือนกันนะครับเพราะว่าเงินที่เก็บไว้ในตู้เซฟมันค่อยๆหายไปทีละนิดและเงินที่เขาได้ให้กับเอเวลิน 1,000 ปอนด์ต่อเดือนเหมือนมันจะไม่เพียงพอซะแล้วแถมเวลานอนด้วยกันสตีเวนสังเกตเห็นว่าแหวนที่ซื้อให้เธอมันหายไป จนสุดท้ายเขาได้รู้ว่าเธอได้นำแหวนนั้นไปจำนำเพื่อที่จะเอาเงินไปทำอะไรบางอย่าง จนทำให้ทั้งคู่เริ่มมีปากเสียงกันมากขึ้น นอกจากนี้ปมความลับของเอเวลินค่อยๆเปิดเผยขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเงินที่เธอแอบขโมยไป เธอไปซื้อมอเตอร์ไซค์ให้กับกิ๊กของเธอ ซึ่งมีหลักฐานเป็นใบเสร็จที่สตีเวนบังเอิญไปเห็นในกระเป๋าของเธอครับ เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่ทำให้พวกเขาทะเลาะกันหนักมากขึ้นไปอีก จนสตีเวนเห็นว่าเรื่องนี้มันต้องมีเงื่อนงำอะไรบางอย่าง แต่เขาไม่เคยคิดว่าเธอจะนอกใจ เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าถ้าเธอไม่มีเขา เธออยู่ไม่ได้แน่ๆ แต่ตอนนี้เหมือนเขาอยากขอไปตั้งหลักก่อน แล้วค่อยกลับมาเคลียร์ ในเวลาต่อมาเขาได้นัดเพื่อนๆพนักงานที่ทำงานไปสังสรรค์ที่บาร์เพื่อผ่อนคลายความเครียด เพื่อนสนิทอย่างไมค์ได้กล่าวว่าในช่วงที่ทั้งสองทะเลาะกัน สตีเวนได้มาปรึกษาอยู่บ้าง แต่เขาก็ไม่ได้ให้คำแนะนำอะไรมากนัก เพียงแต่ให้ใช้เหตุผลคุยกัน ไมค์บอกว่าสตีเวนกับเอเวลินไม่ได้ร่วมหลับนอนด้วยกันมาสักระยะแล้ว เหมือนเธอไม่อยากมีอะไรกับเขา มันจึงทำให้สตีเวนอยากที่จะไปสังสรรค์ที่บาร์กับเพื่อนๆอยู่บ่อยครั้งหลังจากที่มีปัญหากับเธอ และค้างคืนที่บ้านของไมค์อยู่หลายวัน พอสตีเวนตั้งสติได้ช่วงต้นเดือนกรกฎาคมปี 2002 เขาได้กลับไปที่บ้านและพูดคุยกับเอเวลินอย่างตรงไปตรงมา ซึ่งเธอได้ปฏิเสธทุกอย่างว่าไม่มีอะไร เธอแค่อยากใช้เงินซื้อของตามที่เธอต้องการเฉยๆ เธอมีความสุขแบบนี้ สตีเวนได้บอกกับเธอว่าเขาอยากให้เธอกลับไปเรียนหนังสือ หรือไม่ก็ไปหางานทำ เขาไม่อยากให้เธอใช้ชีวิตอยู่เฉยๆแบบนี้อีกต่อไปแล้ว แถมเขายังขู่เธออีกว่า ถ้าไม่ทำอะไรสักอย่าง เขาจะฟ้องหย่ากับเธอ และเธออาจจะต้องกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมอย่างแน่นอน ตอนนั้นแม่และพ่อเลี้ยงก็อยู่ในเมืองนี้ด้วยนะครับ แต่พวกเขาไปเที่ยวชมเมืองตามภาษา และพอกลับมาที่บ้านเหมือนเอเวลินพูดให้บอกลาสตีเวนได้เลย เพราะนี่อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้เห็นสตีเวนก็เป็นได้ เธอพูดอะไรแปลกๆแบบนี้ออกมา ซึ่งวันที่ถ่ายคลิปกันนี้เป็นวันสุดท้ายของแม่ และพ่อเลี้ยงที่จะอยู่ก่อนจะบินกลับไปประเทศอังกฤษ ต่อมาพอแม่และพ่อเลี้ยงต่างบินกลับไปแล้ว ทุกอย่างได้ดำเนินไปตามปกติ ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น พวกเขาได้ติดต่อหากันทุกวันเหมือนเช่นเคย แต่ในวันที่ 18 กรกฎาคมปี 2002 ตอนนั้นแม่และพ่อเลี้ยงกำลังนั่งเล่นอยู่หลังบ้าน พ่อเลี้ยงกำลังตัดหญ้า ส่วนเธอนั่งอ่านหนังสือ อยู่ดีๆมันมีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นมาจากไมค์แจ้งว่าสตีเวนได้เสียชีวิตไปแล้ว จากการถูกยิง ไมค์บอกว่าตำรวจท้องที่ได้พิจารณาเคสนี้ในเบื้องต้นว่าเป็นการปล้นชิงทรัพย์ และไมค์ก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย โดยเขาได้เล่าว่าตอนนั้นตัวเขาเองกับสตีเวนกำลังนอนอยู่ด้วยกันที่ออฟฟิศ และตัวสตีเวนเองไม่อยากกลับไปนอนที่บ้านเนื่องจากมีปัญหาทะเลาะกับภรรยา ทันใดนั้นเองเหมือนมีโจร3คนบุกเข้ามาที่ออฟฟิศกลางดึก และเหมือนพยายามมองหาใครสักคน พวกโจรได้ถามว่าเขาชื่ออะไร ตอนนั้นไมค์ตกใจเป็นอย่างมาก เขาทำอะไรไม่ถูก ได้แต่ยกมือขอให้ไว้ชีวิตเขาด้วย เขาบอกว่าเขาชื่อไมค์อยากได้อะไรหยิบไปเลย พวกโจรทั้ง3คนหลังจากที่เห็นแล้วว่าสตีเวนไม่ได้อยู่ในห้องนี้ จึงเดินไปอีกห้องหนึ่ง และหลังจากนั้นพวกเขาได้ลั่นไกใส่สตีเวนไปครับในวันที่ 17 กรกฎาคม เหล่าคนร้ายหลังก่อเหตุได้หลบหนีไปโดยไม่ได้หยิบข้าวของมีค่าไปสักชิ้น ต่อมาไมค์ได้รีบนำตัวสตีเวนไปที่โรงพยาบาล แต่ก็ไม่ทัน เขาได้เสียชีวิตที่โรงพยาบาลครับ หลังจากที่ไมค์ได้เล่าเรื่องราวทุกอย่างให้กับแม่ฟัง แม่ได้หยุดนิ่งไปสักระยะ ในใจของเธอตอนนั้นกรีดร้องเสียงดังเป็นอย่างมาก แต่ภายนอกมันไม่มีเสียงอะไรออกมาเลย เธอบอกว่าตอนนั้นเธอทำอะไรไม่ถูก เธอนั่งเหม่อลอยนานอยู่เป็นชั่วโมง กว่าที่เธอจะโทรกลับไปหาไมค์อีกทีเพื่อฟังให้มันชัดเจนอีกครั้งว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือไม่ และสุดท้ายมันก็เป็นเรื่องจริงครับ ไมค์ยืนยันด้วยตัวเอง แม่และพ่อเลี้ยงต่างพูดด้วยน้ำเสียงสั่นคลอ พยายามปลอบใจกันเองว่านี่มันไม่ใช่สตีเวนแน่ๆ มันต้องเป็นคนอื่น ไม่ใช่ลูกของพวกเขา และสงสัยมากๆว่าใครกันที่ทำอะไรแบบนี้ได้ลงคอ ตอนนั้นทั้งไมค์แม่และพ่อเลี้ยงต่างสงสัยไปที่เอเวอลินครับ เพราะพวกเขารู้ความลับของพวกเธอหลายอย่าง ซึ่งความเป็นไปได้มันสูงมากๆ ไหนจะเรื่องที่ทะเลาะกันบ่อยขึ้นอีก ทางไมค์ได้อัปเดตให้แม่ฟังอยู่เรื่อยๆ หลังจากที่เกิดเหตุขึ้นทั้งหมด มันยังไม่มีหลักฐานอะไรที่ชัดเจน ที่สามารถเชื่อมโยงไปหาเอเวอลินได้ ตอนนั้นทางครอบครัวของเอเวอลินได้จัดงานศพให้กับสตีเวน ซึ่งทางแม่และพ่อเลี้ยงได้บินไปร่วมงานนี้ด้วยครับ ตอนที่พวกเขาได้เจอหน้ากัน เอเวอลินมีท่าทีไม่เสียใจ ไม่เศร้า ไม่อะไรเลย เธอทำหน้านิ่งๆอยู่ตลอดเวลา เธอไม่มีน้ำตาแม้แต่หยดเดียว ซึ่งเป็นไปได้ค่อนข้างยากถ้าภรรยารักสามีจริงๆ มันจะไม่มีอาการร้องไห้เลยหรอ ระหว่างที่พวกเขากำลังนั่งอยู่เอเวอลินได้เดินเข้ามาหา แล้วถามว่าเห็นไหมหรือเปล่า พวกเธอได้ตอบว่าไม่เห็นนะ ทำไมหรอ ตอนนั้นเหมือนเอเวอลินพยายามถามในเชิงสงสัยว่าไมค์อาจจะเป็นคนก่อเหตุนี้หรือเปล่า ต่อมาหลังจากที่เรื่องงานศพได้จบไป หน่วยสืบสวนก็ดี ตำรวจที่ทำคดีนี้ให้ก็ดี ต่างไม่มีความคืบหน้าอะไรเลย บอกให้แต่รอ ความเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่ในเคสนี้เดินไปอย่างล่าช้าอยู่หลายเดือน แม่ของสตีเวนอดทนไม่ไหวที่จะรอให้คดีนี้จบแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลย เธอจึงได้ติดต่อไปยังสถานทูตอังกฤษให้ช่วยประสานงานกับตำรวจฟิลิปปินส์ให้หน่อย แต่เหมือนมันจะไม่ได้ผลเหมือนกันเพราะทางเจ้าหน้าที่เองก็ไม่ค่อยจริงจังกับการตามหาเท่าที่ควร แม่ของสตีเวนเห็นแล้วว่าการขอความช่วยเหลือนี้มันยากซะเหลือเกิน เธอจึงตัดสินใจลงทุน ลงแรงออกตามหาเองเลยครับ ประกอบไปด้วยการจ้างนักสืบเอกชนของฟิลิปปินส์ให้ตามคดีนี้ให้ด้วย เธอมุ่งมั่นที่จะหาคนร้ายให้เจอ ถ้าไม่เจอ เธอจะไม่มีวันกลับไปที่อังกฤษอีกอย่างแน่นอน ตอนนั้นทางนักสืบได้ดำเนินการตรวจสอบดูกล้องวงจรปิดที่มีการติดตั้งไว้ที่บ้าน และพยายามดูความเคลื่อนไหวที่น่าสงสัย และปรากฏว่ามีชายอยู่2คนที่มักจะมาหาเอเวอลินอยู่ที่บ้านบ่อยครั้ง ซึ่งคนหนึ่งก็คือกิ๊กของเธอ และอีกคนคือเพื่อนของกิ๊กเธอครับ ตอนนั้นนักสืบได้นำข้อมูลนี้ไปที่สถานีตำรวจ และแจกแจงรายละเอียดต่างๆว่ากำลังทำอะไร นักสืบได้ขอให้เจ้าหน้าที่ช่วยดำเนินการเรียกตัวชาย2คนนี้มาสอบสวนด้วย ไมค์ที่อยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้นจำหน้าคนร้าย2คนนี้ได้ครับ เพราะพวกเขาไม่ได้ใส่หน้ากาก และถึงแม้ว่ามันจะมืดก็ตาม เขาจำสายตาของคนร้ายได้อย่างแม่นยำ ตำรวจได้เชิญให้ไมค์มาที่สถานีตำรวจ และชี้ตัวว่ามันใช่2คนนี้หรือเปล่า และสุดท้ายถึงได้รู้ว่า2คนนี้คือ2ใน3ที่ก่อเหตุจริงๆ 2คนที่ว่านี้ถูกควบคุมตัวไปฝากขังตามลำดับครับ และถูกเจ้าหน้าที่ตั้งข้อหาฆาตกรรมไว้เบื้องต้น เวลาได้ล่วงเลยมา 2-3 เดือนได้ครับมันได้ถึงเวลาที่แม่และพ่อเลี้ยงจะกลับบ้านที่อังกฤษเพื่อทำธุระก่อนจะกลับมาหาความจริงที่เหลือว่าใครคือผู้อยู่เบื้องหลังกันแน่แม่และพ่อเลี้ยงไม่อยากกลับมือเปล่าพวกเขาได้พยายามเอาเจสสิก้ากับโจชัวไปด้วยครับซึ่งแม่ของสตีเวนได้กล่าวว่าถ้าเธอปล่อยให้เด็กๆอยู่กับแม่ที่อาจจะก่อเหตุขึ้นในครั้งนี้มันจะไม่เป็นผลดีต่อเด็กๆแน่นอนและเธอจะกลับไปที่ฟิลิปปินส์อีกครั้งเพื่อสะสางเรื่องราวทุกอย่างให้จบลงและหาคนบงการเรื่องนี้ให้ได้เวลาได้ผ่านไปราวๆ2 ปีแล้วครับเอเวลินไม่ได้เห็นหน้าหรือได้ติดต่ออะไรกับลูกของเธออีกเลยหลังจากที่ลูกๆของเธอได้เดินทางไปที่อังกฤษถึงแม้ว่าตอนนี้แม่และพ่อเลี้ยงจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของโลกแต่พวกเขาไม่เคยหยุดที่จะหาความจริงว่าลูกสะใภ้ของพวกเขาคือคนร้ายตัวจริงหรือไม่เธอใช้เงินไปอย่างมหาศาลในการดำเนินคดีนี้ด้วยตัวเองยอดเงินที่เธอใช้ไปทั้งหมดราวๆ 55,000 ปอนด์เลยครับเธอจ่ายแม้กระทั่งค่าน้ำมันให้กับนักสืบเอกชนในการไปสอบปากคำของชาวบ้านเธอได้ลงทุนครั้งยิ่งใหญ่กับเรื่องนี้อย่างน่าชื่นชมเลยครับก่อนที่แม่และพ่อเลี้ยงจะกลับอังกฤษพวกเขาได้เดินทางไปหาครอบครัวของเอเวลินซึ่งตอนนั้นไม่มีใครได้ข่าวเธอเลยนะครับว่าเธอไปอยู่ที่ไหนแม่และพ่อเลี้ยงเองได้บอกกับครอบครัวเอเวลินว่าถ้าได้เรื่องหรือมีเบาะแสอะไรของคดีนี้ยังไงให้ติดต่อหากันหน่อยนะฝั่งครอบครัวของเอเวลินเองต่างเข้าใจถึงความรู้สึกและไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เช่นเดียวกันพวกเขาได้แต่สัญญาว่าจะบอกทุกอย่างถ้ารู้เห็นอะไรเพิ่มเติมตั้งแต่นั้นมาพวกเขาได้มีการติดต่อหากันเรื่อยๆครับจนได้รู้ข้อมูลมาว่าโจรคนที่3คือใครเขาคือโรบินบูทัสเป็นสามีของพี่สาวเอเวลินนั่นเองครับตอนที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ให้เขาไปสอบปากคำเขาพยายามหนีและไม่มาตามนัดตอนนั้นตำรวจก็ไม่ได้ตามเรื่องอะไรนะครับปล่อยให้มันเลยผ่านไปแบบนั้นจนนักสืบได้รับข้อมูลนี้มานักสืบได้ไปสอบถามโรบินโดยตรงและเก็บหลักฐานอัดเสียงไว้และสุดท้ายเขาก็คือบุคคลปริศนาคนที่3ที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นจริงๆครับโรบินเปิดเผยว่าเขาแค่ไปทำตามที่เอเวลินบอกเอเวลินอ้างว่าชายคนนี้ไม่ดีกับเธอและทำร้ายเธอเรื่องนี้ทำให้โรบินเชื่ออย่างหมดใจว่าเธอโดนทำร้ายจริงๆโดยไม่รู้ว่ากำลังโดนหลอกอยู่วันที่เกิดเหตุเขาไม่รู้จริงๆว่าเธอจะพาเขาและอีก2คนไปไหนเธอพูดแค่ว่าให้ไปยืนขู่ให้ดูเหมือนมีคนเยอะๆเฉยๆก็พอไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวที่เหลืออาโนที่เป็นกิ๊กของเธอกับเพื่อนอีกคนนึงจะจัดการเองพอถึงสถานที่เกิดเหตุพวกเขาได้ลงจากรถและดำเนินการสังหารเหยื่อตามลำดับครับโรบินกล่าวเสริมว่าเอเวลินนั่งอยู่ในรถเพื่อดูต้นทางและมันเป็นเธอเองครับที่ให้กุญแจออฟฟิศกับอาโนไปเธอเคยพูดว่าถ้าสตีเวนตายทุกคนจะได้ส่วนแบ่งที่น่าพึงพอใจเพราะเขาเป็นคนที่ร่ำรวยส่วนเงินยังไงก็ตกเป็นของเธออยู่แล้วข้อมูลสำคัญสำคัญแบบนี้ทางนักสืบเองได้ให้โรบินไปให้ปากคำที่โรงพักต่อด้วยเพื่อความแน่นอนของคดีเพราะเพียงแค่การอัดเสียงมันยังไม่เพียงพอแน่ๆการยอมรับสารภาพของโรบินเป็นเบาะแสที่สำคัญมากๆที่ทำให้คนร้ายที่อยู่ในคุกไม่สามารถออกมาได้อีกแล้วและถูกศาลตัดสินจำคุกตลอดชีวิตครับทีนี้ก็จะเหลือแต่เอเวลินเท่านั้นที่จะต้องรอชดใช้กรรมส่วนโรบินที่ให้การกับตำรวจถูกจำคุกไม่นานและได้มีการปล่อยตัวออกมาในที่สุดเพราะเขาได้ให้ข้อมูลสำคัญกับตำรวจไปแถมเขาไม่รู้ไม่เห็นด้วยจริงๆว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นมันจะกลายเป็นฆาตกรรมต่อมาในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2004 เอเวลินถูกศาลออกหมายจับและตำรวจได้จับกุมเธอในข้อหาจ้างวานฆ่าครับไม่นานหลังจากนั้นศาลได้เรียกให้ทุกคนมารับฟังการพิจารณาคดีและฟังคำตัดสินของศาลซึ่งเธอได้ให้การปฏิเสธทุกอย่างว่าไม่เป็นความจริงแต่ประเด็นคือเธอไม่มีหลักฐานมายืนยันได้แม้แต่พยานก็ตามเธออ้างว่าวันที่เกิดเหตุเธอนอนอยู่ที่บ้านแต่ชาวบ้านที่อยู่ละแวกนั้นเห็นเธอขับรถกลับมาช่วงเช้าซึ่งเธอกับทนายของเธอไม่สามารถนำหลักฐานอะไรมาสู้คดีนี้ได้เลยครับจนสุดท้ายศาลได้ตัดสินให้เธอจำคุกตลอดชีวิตแม่และพ่อเลี้ยงในขณะที่อยู่ในศาลหลังจากที่ได้ฟังคำตัดสินแล้วพวกเขารู้ว่ายังไงก็ชนะและรู้ว่ายังไงเอเวลินนี่แหละที่เป็นคนร้ายแต่พวกเขาก็ไม่ดีใจมากมายอะไรเพราะการติดคุกตลอดชีวิตมันยังน้อยไปด้วยซ้ำสำหรับคนเป็นแม่ที่ต้องสูญเสียลูกไปเธอได้พูดทิ้งท้ายกับเอเวลินว่าเธอจะทำให้เอเวลินรู้สึกเหมือนที่เธอรู้สึกว่ามันทรมานแค่ไหนที่ไม่เห็นหน้าลูกของตัวเองนั่นหมายความว่าแม่ของสตีเวนจะไม่ให้หลานๆกลับไปเห็นหน้าของเอเวลินอีกต่อไปหลังจากที่เธอได้ใช้ชีวิตอยู่ในคุกแล้วไม่มีใครไปเยี่ยมเธอเลยครับจะมีแต่พ่อของเธอเพียงเท่านั้นคนอื่นต่างไม่อยากไปเยี่ยมและอยากที่จะตัดขาดกับเธอไปเลยแม้แต่แม่ของเธอเองก็ไม่อยากไปหาเธอที่คุกอีกด้วยครับและตอนนี้ชีวิตของเด็กๆเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆเป็นเด็กที่เลี้ยงง่ายไม่ดื้อไม่ซนน่ารักแม่และพ่อเลี้ยงจะทำให้เด็กๆสองคนนี้เติบโตไปเป็นคนที่มีศีลธรรมใจกว้างและเป็นมิตรกับทุกคน คนเรายิ่งสร้างบาปกรรมไว้มากเท่าไหร่ผลตอบแทนจะยิ่งเหมือนปาหินเข้าฝาผนังมันมีแต่จะยิ่งกระเด็นเข้าหน้าตัวเองแรงมากขึ้นเท่านั้นสุดท้ายนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรกอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่กับคลื่นกระทบฝั่งสวัสดีครับ